แล้วมันขุดรูไปนู่นแหละอุ้ยอุ้ยตีแรงแต่ตัว damage ไม่คม คมคมเลย เฮ้ยผู้ช่วย ผมทำไงดีวะเนี่ยผมตายดีใช่ไหม ดูมันวิ่งดีมันเล่นนักอัญเชิญอ่ะ เฮ้ย ผมไม่ใช่แท้งด้วยดิ เฮ้ยคุณถืออะไรอ่ะ ปืนเหรอ ไปก่อนคุณจะพาเอาไปโอเค ต้องมีบ้านแน่นอนอ่ะต้องมีหมู่บ้าน ผมบอกเลยว่ามันมีเมืองไหมก็ถ้าผมว่ามีนะเมืองอ่ะเพราะว่ามันต้องมีเมืองแน่นอนไปผู้ช่วยหาเมืองสิหาบ้าน หรือต้องหาสถานที่อยู่แล้วแหละ เรายังสำรวจไม่ เฮ้ยนี่คุณเอบิซี คุณขายโอ้โหขายทุกอย่างโคตรแพง
ที่เขาจะถือได้
ไอ้ที่คุณถือนี่นาก็ขายดิ เฮ้ยขายคุณจะขายอะไรไหมเนี่ยโอ้ เงินไม่เยอะไม่เอาครับ มันยังมีเวลามาขายของอีกนะไปเร็วผู้ช่วย เราไม่มีเวลามากพอมายี่หรอกนะ
เหมา
ไป เล่นป่าอะไรวะไหนไบโอมันอุ้ยน้ำท่วมเหรอ เฮ้ยน้ำท่วมผู้ช่วยน้ำท่วมเหรอผู้ช่วย
ไม่นะ
อุ้ยมีคนยืนด้วยโอ้โหนี่ไงเนี่ยคุณไปฆ่าเขาไหมเนี่ยเขาช่วยเรา ดูดิ เอาเขาไม่ได้ช่วยแต่เขากำลังฆ่าผู้ฐานนี่หว่า สรุปอ๋อเขาเป็นพวกเดียวกันนี่เอง
เขามองฟ้า
เอา สรุปคุณจะฆ่าใครกันเนี่ย
เขาตกน้ำ
อ๋อมันศัตรูเหรอ อุ้ยผมก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ย คุณฆ่าคุณช่วยผมไว้ อะไรวะน่ะโอ้โหมันปาตัวเองมันปาดูตัวเองมาช่วย มันบางครั้งมันก็งี่เง่าไปสักหน่อย
ปลาไม่เก่ง
แต่ว่าผมตอนนี้เหลือรอดน้ำผมมันน้อยมากเลย
เฮ้ย
ตัดไม้คุณตัดไม้เร็วตัดไม้ เฮ้ยนี่มันเท่านั้นอีกแล้วเหรอ คนขายของ เร็วๆผู้ช่วยตัดไม้เราไม่มีไม้อยู่แล้วเนี่ย โอเคผมต้องตัดไม้ก่อนนะเพราะว่าการที่เราตัดไม้เราทำอุปกรณ์เนี่ยมันสำคัญมากถ้าโลกนี้ไม้ผมก็ไม่รอดแล้วตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับ เราผู้ช่วยคุณเฝ้าสังเกตการณ์ให้ผมติดตัวอะไรสักอย่างตีผมคอก็ได้นะคุณก็เตะก้านคอผมก็ได้ เว้ย โอเคเสร็จแล้ว อะไร <gasps> ซอมบี้ อะไรวะซอมบี้กระจอกกิ้งง่อยเหรอมันคงจับการง่ายนะซอมบี้อย่างนั้นอ่ะประมาณผมจะแบ่งซอมบี้เป็นระดับแบบนี้ไหมอ่ะ ผมจะอุ้ย ผู้ช่วยมาซอยชูต่อหน้าผมเลยอ่ะ
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยเฮ้ยจัดการมันเลยพวก อุ้ยอุ้ยติดพิษอุ้ยแรงมากคนแรงเลยไปแล้วไปแล้วไปช่วยตามมาเร็ว อุ้ยอุ้ยคุณปายาต่อหน้าผมอุ้ยติดเอ้ยเจ็บ ปายาไม่พักเลยเราอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
โอ้ย มาเร็วมาเร็ว น้ำท่วม โคตรอนาถเลยอะ
มันต้องคือ
แล้วเรามีรถเราขับรถได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเราว่าผมขับรถได้เปล่าอ่ะ
มันคือข้าว ไหน
เมื่อผมกินอะไรนะกิน
ไม่ได้
ผู้ช่วยจำไหมผมกินน้ำแล้วผมก็อยู่ก็มึนเมาไปเลยอ่ะอยู่ก็เมา น้ำทะเลมัน ติดสารพิษไปน่ะ แต่ผมจะใกล้ตายเลยอ่ะไม่มีเนื้อสักอย่างเลยเหรอแต่ผมเห็นกวางนะสิ่งมีชีวิตมีชีวิตโลกของเรา ยังมีรอดอยู่สินะ ยังชื่นใจอยู่ดังนั้นก็ผมก็ปลอบใจนะมีเนื้อกินอยู่ ผมคง ไม่หิวเนื้อตายมั้ง รับไม่รับ โปรตีนมั่งก็คงไม่น่าจะไม่ไหว ไป คุณช่วย มีคนหน้าเขาครั้ง <laughs> ซักษาอยู่หมอเถื่อนโว้ยสวัสดีหมอ ไปเร็วหมอทีนี้มันเยอะจังเลยวะน่ะเฮ้ยผู้ช่วยเราสร้างเรือไหมล่ะ
ได้
ไปคุณเฝ้าผมด้วยแล้วกันนะ
ตีนะระวัง
โว้เลือดแต่ละคนเราก็ไม่ค่อนจะน้อยคนเลยล่ะครับแบบสปีดรัน ละมา ตัดไม้ ตัดเร็วตัดเฮ้ยคุณจะพังผมทำไม โอ้ยไททัน ไททันไปเร็วคุณนั่งเร็วนั่ง ไอ้ไททันกระลองกองแกงสลิงกองปองไปแล้ว
ต้อง
หูรถแต่ละคันควิกคว่ำแรง <laughs> ควิกคว่ำปิด
คือ
ไปเร็วไอ้เกาะบ้านี่ผมไปก่อนแล้วกันผมต้องไปหาเมืองแล้วแหละประเทศไปประเทศไหนดีผู้ช่วย ไปประเทศญี่ปุ่นเปล่า ยังไงก็อยากไปละ
เล่น
โอ้ความว่างเปล่า รถเด็ดอยู่กลางสมุทรใช่ไหมเนี่ย แต่ที่นี่น้ำท่วมไม่ใช่เหรอ เราจะเห็นเมืองไหมเนี่ย <laughs> สรุปโลกก็โดนน้ำท่วมบ่หรือซอมบี้บุกโลกมาเนี่ย ตอนนี้ผมกินแต่ความว่างเปล่า
มาเป็น
เราไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยเพื่อรออาหารแล้วก็เหลือกันแล้ว ใช่เราก็จะตายกันตรงนี้เนี่ยแหละผู้ช่วย
เราก็ต้องมาซื้อ
เพราะว่าจะอนาถตายแน่นอน รู้สึกว่า ยังเที่ยงใช่ไหมเนี่ยโอเคยังเที่ยงอยู่แต่แล้วผมก็ปลอดใจนะ ดวงอาทิตย์เอ๋ยจงหยุดนิ่งซะ <laughs> ไม่บังคับมันได้หรอกนะแต่ก็ยังดีผมออกไปตอนคืนหมอกข้างหน้าเลยเฮ้ยตอนแรกๆหมอกโคตรเยอะแต่หลังๆหมอกไม่ค่อยเยอะใช่ไหมช่วยเห็นหมอกปะ ผมไม่เห็นไม่สามารถมองหันได้เขาจะตีนเขาเนี่ย โอเค อย่างงั้นเราก็ไปเจอเกาะสักหนึ่ง ไอเนี่ยโอ้ย คอผมไม่สามารถได้ที่360องศาให้แล้วก็ขอได้660องศาหน่อยก็ดีแล้วมันยาวเลยวะเนี่ยเกาะเร็วมากไม่มีเลยเหรอ เพื่อภูมิภาคอย่างเงี้ยเอเชียก็ได้ ไม่มีประเทศอะไรสักอย่างเลยเหรอที่เราอยู่เกาะล้าง ที่เลยอะโอ้ยผมไม่น่าจะไม่ไหวฮะ แต่ว่าทุกคนคุณเคยคุณช่วยเห็นสำรวจไหม ข้างล่างทะเลเนี่ยมันไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย มันมีแค่สลาย ดิน สลา ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร <gasps> โอ
เอออะไรอ่ะ
้ รถถัง
ว้าย
โอ้ยโอ้ยไปเร็ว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 
อะไรเนี่ย
โอ้ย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 
รถถัง
หนีเร็ว
ขี่รถถังได้ไหม
หนี มันขึ้นจากดินมา วิทานคุณทหาร คุณทหาร เฮ้ยผู้ช่วยเราเจอเกาะ
ตั้งไปด้วยด้วย
พอเจอเกาะ แล้วผมก็หมดแรง คุณมาเร็วผมเจอเกาะ โอเคเราไปเจอเกาะนะคุณเห็นเกาะข้างๆอ่ะเกาะที่มันใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ยหลอดอาหารหนึ่งสามหลอดทุกคน กูตายแน่อูซอมบี้อยู่หน้า คุณทหารโอ้ย ผมจะตายที่นี่ใช่ไหม คุณทหารผมวิ่งไม่ได้ <laughs> ผมโดนหมอ ผมโดนมาเถื่อนจัดการที่คุณหมาสองคน เอาเลยเอาเลย กระหน่ำลูกกระสุนลูกสุน แจกก็ตะกัวแจกแต่ละลูกโอ้โหมาอีกแล้วโอ้ยจะตาย โอ้ย